สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
แม่ชอบอะไรพี่หนุ่มกรรชัยนักหนาถามหน่อยดิ
อ่ะชอบอยู่ตรงที่เขาหล่อแล้วก็อุ๊ย
ชอบ อ่า อะไรนะ
อุ๊ย
อุ้ย แม่ แม่เป็นอะไรกับพี่หนุ่มกรรชัยนักหนา ห้าโมงครึ่งก็ดูเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ฮะ เนี่ยห้าโมงครึ่ง ก็ดูเที่ยงวันทันเหตุการณ์ บ่ายไม่ยันบ่ายเที่ยงกว่ากว่า เที่ยงกว่ากว่าก็ดู โหนกระแส ใช่ไหม
อืม
ตกตอนเย็นก็ดู
เออ
ข่าวใส่ไข่
เออ
แม่ชอบอะไรของพี่หนุ่มกรรชัย แม่ชอบอะไรพี่หนุ่มกรรชัยนักหนาถามหน่อยดิ
อ่ะชอบอยู่ตรงที่เขาหล่อแล้วก็อุ๊ย
ชอบ อ่า อะไรนะ
อุ๊ย
อุ้ย โอ้ ชอบพี่หนุ่มกรรชัยตรงเขาหล่อแล้วเขาอุ้ยโอ้โห
อุ๊ย
เที่ยงนะเที่ยง
เออ
ห้าโมงครึ่งเที่ยงวันทันเหตุการณ์ เที่ยงสี่สิบ
อืม
โหนกระแส
อืม
ห้าโมงสี่สิบห้า ข่าวใส่ไข่
เออ
ชอบตรงไหนนะ
อุ๊ย
อุ้ย
เขาหล่อดีนะ
อุ้ย แม่ แม่เป็นอะไรกับพี่หนุ่มกรรชัยนักหนา ห้าโมงครึ่งก็ดูเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ฮะ เนี่ยห้าโมงครึ่ง ก็ดูเที่ยงวันทันเหตุการณ์ บ่ายไม่ยันบ่ายเที่ยงกว่ากว่า เที่ยงกว่ากว่าก็ดู โหนกระแส ใช่ไหม
อืม
ตกตอนเย็นก็ดู
เออ
ข่าวใส่ไข่
เออ
แม่ชอบอะไรของพี่หนุ่มกรรชัย แม่ชอบอะไรพี่หนุ่มกรรชัยนักหนาถามหน่อยดิ
อ่ะ
ชอบ
ชอบอยู่ตรงที่เขาหล่อแล้วก็อุ๊ย
อ่า อะไรนะ
อุ๊ย
อุ้ย โอ้ ชอบพี่หนุ่มกรรชัยตรงเขาหล่อแล้วเขาอุ้ยโอ้โห
อุ๊ย
เที่ยงนะเที่ยง
เออ
ห้าโมงครึ่งเที่ยงวันทันเหตุการณ์ เที่ยงสี่สิบ
อืม
โหนกระแส
อืม
ห้าโมงสี่สิบห้า ข่าวใส่ไข่
เออ
ชอบตรงไหนนะ
อุ๊ย
อุ้ย
เขาหล่อดีนะ
อุ้ย